And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
เช้าวันที่อากาศแจ่มใสแบบนี้นะเหมาะสำหรับการออกไปซื้อ น้ำมันเครื่องเป็นอย่างยิ่งนะ ถามว่าซื้อน้ำมันเครื่องอะไรเนี่ยบอกจะเข้าศูนย์ ผมไม่ได้ซื้อใส่นินจาผมซื้อใส่ CBR นะครับ ก็ ไอ CBR 300เนี่ยนะ มันก็ยังจอดอยู่หน้าบ้านนะก็ จริงๆก็ขายนั่นแหละแต่ว่าคือ เพื่อนที่รู้จักเนี่ย มันสนใจนะเดี๋ยว ต้องดูก่อนว่าที่บ้านมันอนุมัติหรือเปล่า ถ้าที่บ้านเขาให้ซื้อผมก็ขายเพื่อนนะฮะ มันได้ความสบายใจด้วยขายเพื่อนแบบเผื่อมีปัญหาอะไรเงี้ยเราคุยกันได้ไงเพราะรถมันก็ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะ คือเพื่อนมันรับสภาพรถได้อยู่แล้วนะฮะ มันเป็นช่างด้วยแหละมันแบบสามารถแก้ไขปัญหาได้อ่ะถ้าเกิด มีอะไรต้องแก้ไขนะสำหรับรถอย่างเช่นวาล์วยังไม่ตั้งเนี่ย CBR มันก็ตั้งเองได้อะเพราะมันมีเครื่องมือมันก็ ลื้ออะไรของมันไปเรื่อยครับตามภาษาเด็กๆจบช่างมานะ ก็นั่นแหละ ถ้าที่บ้านเพื่อนอนุมัติผมก็ขายเพื่อนเพราะงั้น ก็เลยเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันเครื่องมาถ่ายก่อนเพราะมันถึงรอบแล้วนะฮะ แต่รอบนี้ผมจะใช้เป็นตัวกึ่งสังเคราะห์ เพราะว่ามันราคาถูกด้วยของปตท.จริงๆน้ำมันเครื่องของปตท.ไอ Challenger ถูกมากเลยนะต่อให้สังเคราะห์แท้ก็กระป๋องละ200อ่ะ วันนี้ใส่กึ่งสังเคราะห์ก็พอเพราะว่า ส่วนใหญ่ CBR ไปไกลสุดแบบขับออกมาไกลสุดก็คือปั๊มน้ำมันนะฮะ ส่วนใหญ่งานอดิเรกก็คือจอดอยู่หน้าบ้านมากกว่านะเพราะงั้นใส่ของถูกๆก็พอ ถามว่าน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ใส่ได้ไหมใส่ได้นะแต่ถ้าจะให้แนะนำควรใส่สังเคราะห์แท้นะครับแต่ว่ากรณีนี้ที่ผมใส่กึ่งสังเคราะห์เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าส่วนใหญ่รถมันจอด ขับไปไกลสุดก็เติมน้ำมันแล้วก็เรื่องของงบด้วยนะ ตอนนี้เหลือตังค์น้อยอ่ะ ก็เลยคิดว่าจะเอาตังค์ไปลงที่อย่างอื่นซึ่งแน่นอนว่าลงที่ของแต่งนินจา650นะ <laughs> ลำเอียงแบบเห็นได้ชัดเลยนะ เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อน อ่ะเรียบร้อย กดมา500นะ เพราะงั้นน้ำมันเครื่องของเรา งบจะไม่เกิน300บาท ผมรู้นะว่าทุกคนอยากให้เอาตังค์ไปแต่งนินจา650มากกว่าจะเอาไป ทุ่มเทน้ำมันเครื่องกระป๋องแพงๆกับ CBR 300นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่ได้อยู่กับผมแล้วนึกออกไหม ต่อให้ขายใครก็ตามอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่กับผมแล้วอ่ะ ไม่ค่อยได้ขับรถเลยช่วงนี้อยากออกไปขับไกลๆเหมือนกันนะ ก็มีแวบๆไปร้านที่บิ๊กแบงเรซิ่งที่ขนอมบ้างนะ ถามว่าไปทำไมเหรอ ขับรถเล่นๆอ่ะคือไม่มีอะไรอ่ะไปแล้วแบบ ไปแล้วไปนั่งกิน น้ำแล้วก็กลับตอนค่ำอ่ะนะ คนมันว่างอ่ะทุกคน ไปขับรถเล่นซะมากกว่านะไม่ค่อยได้ ไปทำอะไรเท่าไหร่ แล้วก็อัปเดตเรื่องชิวในคลิปนี้นะฮะยังเป็นตัวเดิมอยู่ที่เป็นตัวใหม่แต่ว่าต้องแก้นิดนึงอ่ะ แบบสำเร็จรูปที่ไม่ต้องแก้เนี่ยเขายังไม่ส่งมาให้ผมนะ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อน พอได้บิดแล้วสนุกดีจังฮะ CBR 150 ทำพ่วงข้างว่ะ โคตรเท่เลย ไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องที่ร้านจะมีปตท. Challenger หรือเปล่าแต่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ผมเคยมาซื้อที่ร้านนี้ประมาณปีกว่าๆที่แล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะยังขายอยู่หรือเปล่าหรือผมจำผิดร้านก็ไม่แน่ใจนะ ท่อตดดีชิบหายเลยตอน ไป เขาเรียกไง แต่งแคท ให้มัน สั้นกว่าเดิมนะ เสียงตดกลับมาดังเหมือนเดิมนะ ร้อนว่ะ ไม่ติดไฟแดงในเมืองมานานแค่ไหนแล้วตั้งแต่อยู่บ้าน รู้สึกร้อนๆอย่าง แสบแสบหน่อยนะแต่ดีใส่ ฮูดมานะฮะ นี่650ก็ใช้งานได้เหมือนเวฟเลยนะเว้ย ผมบอกแล้วที่ผมเลือกนินจา650เพราะคันมันเล็กด้วยนะ ร้านไปไหนแล้ววะ ร้านเปิดไหมพี่
เปิดแบบปิดๆเอาอะไรครับ
อ๋อ <laughs> เอาน้ำมันเครื่องนะฮะมีของปตทไหมครับปตทมีไหมฮะ
ปตทถ้าตัวสังเคราะห์เลยไม่มี
ถ้ากึ่งอ่ะ
กึ่งปตทก็ไม่มีถ้ามีก็มีเดี๋ยวนะ
แบบธรรมดาพี่
ถ้าสังเคราะห์แล้วก็มีเลยจะมีของเชลกับของคัตตอน
ถ้ามีกึ่งอ่ะพี่มีของตัวไหนบ้างอ่ะ
กึ่งไม่แน่ใจว่ามีกระป๋องเล็กหรือเปล่าจะมีของเชลแหละ AX7
ป่องเท่าไหร่อะครับถ้าของเชล
อ่า AS เอา AS7 ดีกว่าเพราะถ้าสังเคราะห์อยู่ประมาณ300กว่าบาท300ถ้าเกิดว่าตัว10 40ของเชลอะนะลิตรหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าตัว15 50 308มั้งแต่จะดูกึ่งใช่ไหม
ครับ
สีฟ้าเรามีไหม เชลสีฟ้า AS7 อะ AS7 เหรอ AS7
เอาตัวไหนดีอะ พยายามหากึ่งแต่ว่า อ๋อมีของ Challenger สังเคราะห์แท้เลยวะ
ถ้ากึ่งสังเคราะห์มันถ้าเชลของลิตรจะอยู่ที่180 บาท
แล้วถ้าปตทสังเคราะห์แท้อะพี่ป๋อง
มันหมด ปตทถ้าเกิดน้ำมันเต็มไปแล้วปตทจะถูกสุด
มันป๋องเท่าไหร่พี่ถ้าปตทสังเคราะห์แท้
ไม่แน่ใจ
200ได้ไหม
ปตทก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทอยู่รู้สึก
ใส่ของอะไรดีวะ
สีน้ำเงินน่ะแต่ว่ามีขนาดเล็กไหม อ๋อมีจุดแปด
8 2 16อันนั้นป่องเท่าไหร่นะครับของเชล
ของเชลตอนนี้ผมเหลือแต่ 0.8 นะ
กี่บาทอะพี่ป่องหนึ่ง
0.8 0.8 145
สองอันก็280
ของเราใช้เท่าไหร่อ่ะ
ใช้ 1.6 เองพี่
ก็พอดี8 2 16 209
เอาสองป่องนั้นก็ได้ครับ
ก็เป็น290ใส่ถุงไหม
ไม่ต้องครับ
อ๋อมีกระเป๋ามาใช่ไหม เลยอ่ะเมื่อกี้ มาแรงเกินรถมันแรงใช่ไหม
ไม่เห็นร้าน <laughs> ปกติจะเปิด
ใช่ช่วงนี้เปิดแบบปิดๆครับผมนะฮะ 209รับมา500นะ
ครับ โควิดด้วยใช่ไหมพี่ ครับ Semi อ๋อ synthetic base synthetic base กับ semi synthetic เหมือนกันไหม semi ก็คือกึ่งเกือบเกือบ synthetic base ก็คือเกรด synthetic เอ๊ะอะไรวะ รู้สึกจะเหมือนกันนะ synthetic base กับ semi synthetic อะ
ขอบคุณครับ
ครับ ก็คือตั้งงบไว้300เผื่อประมาณ10 บาท คืออยากจะแบบใช้ให้ไม่เกิน300ไง ผมไม่ได้ใส่คันนี้ไปใส่ CBR นั่น แบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลูก เป็นรถลูกเมียน้อยไปแล้วนะไม่ต้องอะไรมากหรอกเรา มีลูกรักคันใหม่แล้วนะเอากันอย่างนี้เลย ว่ากันอย่างนี้เลย เดี๋ยวไว้ตัดภาพไปตอนที่ผมไปใส่น้ำมันเครื่องบ้านเพื่อนเลยแล้วกันนะ ซึ่งไม่ใช่วันนี้แต่เป็นวันพรุ่งนี้ โอเค ไป ตัดภาพมาที่อีกวันหนึ่งแล้วนะ ได้เวลาเอา CBR 300 ไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องไปเติมลมแล้วก็เติมน้ำมันหน่อย เพราะว่าจอดอย่างเดียวเลย ลมยางน่าจะอ่อนอยู่นะ แล้วก็น้ำมันเนี่ย ถ้าใครที่เป็นสายจอด ผมแนะนำให้เติมแก๊ส 95 นะ ถ้าเติม E20 การระเหยของน้ำมันเนี่ย E20 จะระเหยไวกว่านะ เพราะงั้นโอกาสที่มันจะระเหยออกจากถังถ้าเทียบกับแก๊ส 95 เนี่ย มันก็จะมีสูงกว่า เพราะงั้น ผมเลยเติมแก๊ส 95 แล้วก็เอาไปจอดนะ มันอาจจะแบบเล็กน้อยแหละ แต่คือ มันก็ดีกว่าถ้าเกิด เติมแล้วมันระเหยน้อยกว่าถูกไหมเพราะงั้นก็แก๊ส 95 นะ อุ้ยสีเทาสวยดี Civic FD นะ ไม่ค่อยได้ขับเลยคันนี้ ระยะเบรกอะไรเงี้ยมันก็เพี้ยนไปจากนินจาอยู่นะ เพราะว่าเบรกมันไม่หนึบเท่า เพราะงั้นผมเลยต้องกะระยะในการเบรกที่เพิ่มขึ้นนะ แต่คลัตช์นี่นิ่มจังเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดอะไรมากมายนะ อาจจะชินแล้วมั้งโช้คหน้านิ่มๆนะครับ ถ้าเทียบกับนินจาแล้วเนี่ย นินจานิ่มกว่า อันนี้น้ำมันโช้คคงจะเสื่อมแล้วด้วยแหละ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อน เติมลมด้วย ไม่รู้ว่าปั๊มลมมันจะใช้ได้หรือเปล่าไอตัวเติมลมอ่ะ เฮ้ย 95 28 บาท 40 สตางค์แล้วเหรอวะ บ้าบอ 95 50ครับ 95 50 ปั๊มลมจะใช้ได้ไหมวะ มาวัดดวงกัน ผมว่าใช้ไม่ได้แน่เลย ใช้ไม่ได้นะฮะ มันก็ไม่มาซ่อมสักทีนะดูดิ โคตรเหี้ย แทนที่จะแบบทำให้มันดีๆอ่ะ ต้องไปหาปั๊มอื่นเติมอีกแล้ว แม่งเลย ยุ่งยากเหมือนกันแฮะหรืออาจจะไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะมันก็ยังพอมีอยู่บ้างนะ แต่มันจะดีกว่าไงถ้าเกิดเติม เอาเป็นว่าไม่ต้องเติมแล้วไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเติมวันอื่น โอเค สีเหลืองสีเหลืองอย่างกับสันไล อย่างกับสันไล อะไรของมึง เสร็จธุระสำหรับวันนี้ เดี๋ยวแวะไปเติมลมสักนิด ก่อนกลับนะ อย่างที่บอกว่ารอบนี้ใส่น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะ มันก็จะ ระยะการใช้งานหรือระยะถ่ายมันก็จะสั้นกว่าสังเคราะห์แท้นิดหน่อยนะฮะ อาจจะไม่นิดหน่อยอาจจะเยอะเลยแหละก็คือ 1,000 กิโลเดี๋ยวก็ถ่ายทิ้งแล้วถ้ามันยังอยู่ถึงนะ1,000 กิโล เดี๋ยวไปเติมลมกันไปหาปั๊มก่อนว่าจะไปเติมปั๊มไหนดีนะ โอ้โหโช้ค แข็งจัง ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนขับไปได้ไงนะ120โคตรสั่นเลย จะเติมได้ไหมนะปั๊มปตท.ปั๊มนี้น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยได้วะ เดี๋ยวเติมลมกันก่อนนะ ใส่ไปสัก33นะเพราะว่าเดี๋ยวจอดด้วย ที่จริงๆหน้าต้องใส่สัก30ก็พอแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเผื่อไว้ หลังสัก30 35แล้วกัน โคตรร้อน เรียบร้อย จริงๆ ค่าลมยางเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ตรงสวิงอาร์มฝั่งโซ่นะ ใครไม่รู้ว่ารถตัวเองเติมเท่าไหร่อ่านได้นะมันจะมีเขียนอยู่ แต่ของผมเนี่ย มันจะประมาณ29 3 32 30 32แต่นี้คือใส่เผื่อเพราะว่าเอาไปจอดเดี๋ยว ลมมันก็จะอ่อน ใส่มา33 35นะฮะ ลื่นกว่าเดิมใช้ได้เลยเวลาบิด พอใส่ลมยางอะนะ เมื่อกี้ลมยางเหลือล้อหน้า26ล้อหลัง27นะพอใส่มาเป็น33 35เนี่ย ลื่นมาก คือแบบ รถมันไหลๆตอนบิดนะฮะ เหมือนรถแรงขึ้นอ่ะ ประมาณนั้น ฮะเลี้ยวไฟเลี้ยวไม่เปิดไอ้เอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะ พอรถไปถ่ายมันเครื่องแล้วก็ เติมลมไม่มีอะไรมากเอาแคทมาตัดนิดหน่อยด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้